หลายคนน่าจะเคยเห็นขวดนี้แล้วนะครับ เป็นน้ำแร่ยี่ห้อ หกสิบ Degree นะครับ ก็มีในเซเว่นนะครับ แล้วก็มีใน Modern Trade นะครับไม่ว่าจะเป็น Tesco Lotus Big C อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีใครเคยกินบ้างไหมครับ ก็เป็นน้ำแร่ของคนไทยนะครับ แล้วก็เป็นน้ำแร่ที่อยู่ใกล้บ้านผมเลยนะครับ เป็นน้ำแร่จากแหล่งน้ำพุร้อนดอยหลวงเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นี่เองครับ ก็ใครที่ซื้อดื่มประจำนะครับ ไม่อยากจะให้พลาดคลิปนี้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะสามารถซื้อน้ำแร่ หกสิบ Degree เนี่ยได้ถูกลงแล้วก็สามารถสร้างรายได้แบบ Passive Income ด้วยนะครับ
ก็คือน้ำแร่ตัวนี้เนี่ยนะครับมันมีโปรแกรม Affiliate นั่นเองนะครับคือผมเนี่ยนะครับก็จะเน้นในเรื่องของใช้อะไรอยู่ แล้วก็สามารถสร้างรายได้จากมันได้หรือเปล่านะครับปรากฏว่าตัว หกสิบ Degree เนี่ยนะครับนอกจากที่จะมีโปรแกรม Affiliate เนี่ยนะครับเขายังมีโปรแกรมเครือข่ายด้วยนะครับก็คือเพื่อนบอกเพื่อนนั่นเองนะครับก็คือบอกต่อให้มาใช้ผลิตภัณฑ์นี้นะครับก็คือจะได้ทั้งหมด สาม เด้งด้วยกัน เด้งแรกเนี่ยนะครับเราซื้อผ่านลิงก์ Affiliate ของเราเองเนี่ยเราก็จะได้ราคาสินค้าที่ถูกลงนั่นเองนะครับและที่สำคัญคืออยู่บ้านรอรับได้เลยนะครับเด้งที่สองนะครับก็ซื้อผ่านลิงก์ Affiliate เนี่ยเราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับซึ่งค่าคอมมิชชั่นเนี่ยนะครับอย่างเช่นแพ็กเกจนะครับสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเนี่ยนะครับสี่แถมหนึ่งเราได้ ห้าสิบ บาทนะครับถ้ายิ่งซื้อขนาดยิ่งเยอะนะครับก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นมากขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมครับนี่นะครับสูงสุดเลยเนี่ยก็คือ สองร้อยสี่สิบ บาทนะครับสามก็คือเราแนะนำคนให้มาทำนะครับตัว หกสิบ degree affiliate นะครับด้วยการให้เขาเข้ามาอยู่ใต้ under เรานะครับเราก็จะได้ส่วนแบ่งด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการหาสมาชิกเครือข่ายนั่นเองนะครับซึ่งเราก็จะได้ค่าคอมอีกนะฮะเมื่อกี้เราได้ค่าคอมนะครับสี่แถมหนึ่งเนี่ยเราได้ ห้าสิบ บาทนะครับอันนี้ค่าคอมมิชชั่นแต่ว่าถ้าเราหาเครือข่ายมาเนาะนะครับสี่แถมหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้อีกยี่สิบ บาทเป็นต้นนะครับซึ่งถ้าใครสนใจจะทำนะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ affiliate dot sixty degree dot com นะครับเข้าไปปุ๊บนะครับก็คลิกคำว่าสมัครสมาชิกนะครับตรงนี้ก็ใส่ชื่อนามสกุลรายละเอียดต่างๆนะครับเพื่อที่ว่าเขาจะได้เป็นการยืนยันตัวตนนะครับเป็นการ เค วาย ซี เพื่อที่เขาจะได้โอนค่าคอมมิชชั่นมาให้เรานะครับก็เลยจะต้องใส่ข้อมูลมากนิดนึงนะครับก็ใส่อีเมลนะครับรหัสผ่านอะไรต่างๆให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วก็กดยืนยันนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะเข้ามาสู่ที่หน้าตัวของ หกสิบ degree นะครับ affiliate dashboard นะฮะตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าเรามีรายได้เท่าไหร่ยังไงนะครับต่อไปเป็นวิธีการที่เราจะเอาลิงก์ไปแนะนำเพื่อนนะครับก็ให้เราไปที่ตัวรายละเอียดการสั่งซื้อนะครับจะเห็นมุมขวาบนมันจะมีคำว่าลิงก์สั่งซื้อสินค้านะครับเราก็ copy ลิงก์นี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาไปแชร์เอาไปโพสต์นะครับต่อมานะครับแล้วถ้าเราอยากจะชวนคนนะครับให้เข้ามาอยู่ในเครือข่ายของเรานะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือน เอ็ม แอล เอ็ม ละนะฮะก็บอกเขาว่านะครับไม่ต้องไปเสียเวลาซื้อที่เซเว่นหรือว่า Lotus Big C ไม่ต้องไปนะครับไม่ต้องยกให้หนักนะครับก็มาซื้อผ่านลิงก์ตัวเองนะครับมาทำเครือข่ายของตัว หกสิบ Degree ดีกว่านะครับปกติก็ซื้อกินอยู่แล้วตามเซเว่นถูกไหมครับเราก็ไปที่เมนูคำว่าสมาชิกเครือข่ายนะครับเสร็จแล้วเราก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับซึ่ง หกสิบ Degree เนี่ยเขาจะโอนนะครับค่าคอมมิชชั่นมาให้เรานะครับขั้นต่ำสองร้อย บาท แล้วก็โอนต่อเนื่องกันทุกเดือนนั่นเองนะครับก็เป็นแบบอัตโนมัตินะครับเราไม่ต้องไปกดถอนนะฮะ